สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง YouTube พ่อเจรีลำเพลิน Official ครับรถพ่วงก็มาถึงแล้ว เอาหาหมุงไฟคือบ่ลงวะ ฮะ ไม้ไผ่สางสามลำนี่คือบ่ลงรถวะคนไปใส่ คนไปใส่นอนนี่นะ หวัดดีหวัดดี
ครับจุกระ
จุงกะไปทางไหนเห็นแต่หางบังไฟ
คนไม่เห็น
คนไม่เห็นว่ามันไปแล้วเต้
ไม่รู้
โอ้
ไม่รู้เลย
ลงรถแล้วไปกินกินเลย
รถจอดแล้วไม่เห็นเลย
ฮะ
รถจอดแล้วไม่เห็นเลย
เอาแม่กี้ไปใส่แม่กี้ครับแล้วเต้
มิกกี้กลับแล้ว เขาจะมีแมวร่าเขาไม่อยู่
เอาไผมาครับ ถึงบ้านพักผ่อนอีกมือหนึ่ง พักผ่อนอีก แล้วก็มีงานต่อนะครับพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้าอยู่นี่นะครับ เบิร์ธเดย์ วันเกิดบอสโจนะครับ อยู่นี่คือรถอยู่นี่ก็จะได้เที่ยวออกเพราะว่างานจัดอยู่ในนี่ในโดมนะครับ รถสองคันนี่คือเหลี่ยมงามเลยว่ะ นี่รถแห่ สงสัยรถแห่มันนี่ไม่มีงาน หัวนอกสมรส บ่ได้จดทะเบียนคือเขา วันที่ สามสิบเด้อพี่น้องหลังจากวันที่ยี่สิบเก้าแล้วเราก็จะได้เดินทาง พร้อมทีมงาน พร้อมคาราวานสาวน้อยเพชรแพงลงไปลุยกรุง อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งก็จะยังสิได้มาปิดวง สิได้มาปิดฤดูกาล มาปิดฤดูกาลอยู่ สนามกีฬากลางแต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้านี่ ก็คือสิอยู่นี่นะครับ จัดงานคอนเสิร์ต มีบัตรเหมา มีบัตรหน้างานมีบัตรออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อ เราก็จะได้ซื้อบัตรเข้าชมบัตรหน้างานก็น่าจะ เกินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทดอกเนาะพี่น้อง ส่วนรถต่างๆหลายๆคันมันก็จะได้เคลียร์ออกจากนี้นะครับเพราะว่า จะได้เอา เวทีนี้ตั้งไว้นี่ รถก็จะได้ เอาไปจอดทางนอกเบิดเนาะพี่น้อง นั่นมาฮอดแล้วรถแม่ลำไยก็ได้เอาไปจอดที่โดมแล้วไปแล้ว รถเวทีจักเป็นจังใดเด้อรถเวทีบาดนี้ รถเวทีเฮา ออกจากสถานที่ได้ไปเนาะเนาะ ก็ได้ถามข่าวถามข่าวกันอยู่ เดี๋ยวเฮ็ดคลิป อัดคลิปแล้วก็จะได้ ถามข่าว พี่น้องทีมงานเวทีอยู่ <coughs> ว่า ออกมาไปหรือจังใดเนาะครับเนาะ รถบัสอีก สองคัน ก็น่าจะเข้าหมู่เก่าเลยเนาะครับ รถคันนี้ก็บ่ทันได้แล้วเด้อพี่น้องนี่รถแดงคันนี้ รถแดงคันนี้ก็สิเอา ตกภายในทันได้แล้วไปบ่ปามนะเราเฮ็ดงานนั่นแล้ว รถเครื่องไฟเหลืออีกรถอีกสองคันนี่พี่น้อง วันนี้แม่นรถไอ้ลำโพงนะครับ เหลืออีกสองคันคือรถลำโพง รถลำโพงนี่ก็ รออยู่นะครับเนาะก็นี่กำลัง หุ่มอยู่ อยู่ขั้นตอนหุ่ม อยู่ขั้นตอนหุ่ม หุ่มลำโพงหุ่มไอ้รถนี่ล่ะ หุ่มตัวถังรถแบบนี้ล่ะเป็นแบบนี้แล้วมันจะเป็นรถลักแบบนี้ล่ะ แต่จะเป็นไฮดรอลิกนะครับแต่ว่าหุ่มห้องหุ่มงามๆเสียนนว่าต้องหุ่มงามๆแต่ก็มันยังเสียออกมาใส่นะ
มันก็ไม่เห็นยูทูบได้ยูทูบผมเหมือนกันเนี่ย ว่าเก้าโมงไหม
อืม
ว่าชุดเป็นที่คุณมาโอ้ยยังไงเป็นที่คุณกันเรียกว่าจะ
ดูแลรักษารถดีอยู่นี่โซเฟอร์ใหม่เนาะครับ สะอาดสะอ้านอยู่ สิได้สิได้พัก เมื่อยกันอยู่หลายสองมื้ออึ้งก็ ยี่สิบเจ็ด มื้อนี้มื้ออื่นยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็เป็นงานสามสิบเดินทางต่อครับพี่น้อง โอ้แดดไหมพี่น้องมื้อนี้ไหมท้องฟ้าไหม เพิ่นรถคันนึงก็มาเขาจอดล่าง แดดจริงๆเลยครับมื้อนี้แดดสุดๆเลย นี่แหละสถานที่ที่จะจัดงานนะครับเนี่ย บริเวณนี้หน้าโดมเนาะครับ เนี่ยกว้างขวางดีนะครับ ถ้าฝนบ่ตกนี่ก็ ก็ไปได้หมดนะครับถ้าฝนบ่ตก ถ้าฝนตกนี่ก็รถเขาไปเหยียบอยู่แถวนั้นมาเลยพี่น้อง มันดินไหม้เนาะครับ หน้าดินไหม้นะ แถวนี้จะเป็นหน้าดินไหม้ ที่มันเกิดหญ้านี่ครับพี่น้องยังบ่ทันได้มีคอนกรีต แต่เฮาจัดงานก็แต่ถ้าบ่ตกนี่ก็อยู่ พี่น้องมาเที่ยวการเที่ยวงานมาเขารับชมมา นั่นเนาะครับมาเบิ่งเนาะครับหมอลำ มื้อนั่นเนาะครับวันที่ยี่สิบเก้านี่ก็อยู่ได้นะครับนี่ ปูสาดปูเสื่อเก้าอี้โต๊ะอยู่แถวนี้ได้นะครับ ยาวไปพุ่น ทางนี้ก็ทางข้างไว้นี่ เต็มไปด้วยหญ้านะครับ ก็อยู่ได้นะครับแต่ว่ารถถ้าฝนบ่ตกรถก็เที่ยวได้เด้พี่น้องนี่ รถแล่นได้จอดได้พุ่นแหละแถวนี้บริเวณบักกว้างเลย แต่ว่าถ้าฝนตกมันถึงสิล้ม นะครับ บริเวณนี้ครับพี่น้องเนี่ย สถานที่กว้างขวางดีเด้พี่น้องถ้าฝนบ่ตกนี่บ่มีอุปสรรคนี่โอ้ยรถก็มาจอดนี่ได้เป็นหลายร้อยคันอยู่ครับพี่น้อง ครับจังใดก็ดีวันที่ยี่สิบเก้า อยู่นี่ได้พี่น้องนะอยู่โดมนี่ล่ะ สถานที่แห่งนี้ล่ะนี่ จัดงาน birthday ผู้บริหารบอสโจนะครับที่สถานที่นี่ คอนเสิร์ต birthday นะครับดาราศิลปินรับเชิญหลายนะครับ เอาจังไดก็ดีขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ เลยที่เสมอมาเนาะครับเนาะ ที่ให้กำลังใจที่ให้ความ อนุเคราะห์ให้ความอบอุ่นครับ สาวน้อยเพชรแพงไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube Official ทุกช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีอยู่ดีมีแฮงสำบายดีครับ